สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สามข้อสำคัญเนาะค่ะในการเลือกซื้องัว คือเวลาเราซื้องัวเนี่ยค่ะ นอกจากตำหนิงัวที่เราต้องเบิ่งบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของหน้าแด่นหางดอก มดลูกออก สวงสุดขาทกเนาะค่ะ สามข้อสำคัญที่เราต้องเบิ่งเลยคือสามข้อที่โบกำลังจะเว้าถึงจะมีอิทธิพลต่อการซื้อขายงัวสูงมากเนาะค่ะ หนึ่งคือเรื่องของสีงัวค่ะ สองคือเรื่องของโครงสร้าง สามคือเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ สีงัวพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวเกษตรกรคนเลี้ยงงัวสิทราบดีอยู่แล้ว รู้ดีอยู่แล้วเนาะค่ะว่างัวสีแดงจะเป็นราคาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ งัวสีแดงจะมีราคาแต่ใดแต่ไรแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องของสีนี่โบสิให้ประเด็นแรกเลยเนาะค่ะในการเลือกซื้องัวคือต้องเบิ่งสีเนาะค่ะ คือสีแดง ประเด็นที่สองคือเรื่องของโครงสร้างค่ะพี่น้อง เรื่องของโครงสร้างเนี่ยค่ะ อ่า สมัยก่อนนี่คนเลี้ยงงัวสินิยมเลี้ยง เอ่อ งัวประเภทลูกกระทบฮินดูบราซิลหรือว่างัวหูแม่นบ่ค่ะ คืองัวประเภทนี้โครงสร้างเขาจะใหญ่เด้อพี่น้อง คือจั่งแม่เปาเนี่ยค่ะ ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ คือเป็นงัวลูกกระทบฮินดูบราซิลประเภทงัวหูยาวเนาะค่ะ โครงสร้างเขาจะโตใหญ่มากเลย โตสูงเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ซัมโบเลยเนาะค่ะ ช่วงบั้นท้าย แต่ว่าช่วงโหนกเขานี่สูงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบก็ว่าได้เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงบั้นท้ายนี่สูง สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าซัมโบเลยเนาะ เพราะว่าโบสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เรื่องของโครงสร้างงัวเนี่ยค่ะสิมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้องัว เพราะว่าหยังคือเวลางัวโครงสร้างใหญ่เนี่ยค่ะ เราเอาไปผสมตัวใดมันก็ค่อนข้างที่จะออกมาตัวใหญ่แม่นบ่ค่ะ ที่นี่โครงสร้างเบิ่งหยังแน่ หนึ่งความสูงค่ะ สองความกว้างของลำตัวงัว สามความลึก ความลึกก็คือว่าตั้งแต่ช่วงกระดูกสันหลังจนว่ามาถึงน้ำไตเนี่ยค่ะ ส่วนความกว้างเนาะค่ะก็เบิ่ง เบิ่งแผ่นหลังงัวค่ะ ว่าแผ่นหลังเขากว้างบ่เนาะค่ะ อันนี้คือเรื่องของโครงสร้าง สามคือเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรคน คนเลี้ยงงัวนี่สิเน้นมาทางกล้ามเนื้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าทุกมื้อนี้งัวที่เลี้ยง งัวที่เลี้ยงหรือว่างัวที่ประกวดเนี่ยค่ะ เขาสิบ่เน้นโครงสร้างคือจั่งสมัยเก่าแล้ว แต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะค่ะ คือเขาจะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้องัว ถ้ากล้ามเนื้อสูง อ่า ถ้ากล้ามเนื้อสูงจั่งซี้ค่ะ ถ้างัวโตน้อย งัวไทยน้อย แต่ว่าถ้ากล้ามเนื้อสูงก็จะมีอำนาจต่อการตัดสินใจในการซื้อขายงัวสูงเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวโบโบมองว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักธรรมชาติของงัว รู้ว่าเลี้ยงงัวจั่งใดให้อ้วน อ่า เฮาก็สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อให้งัวได้บ่แม่นเรื่องยากเนาะค่ะ โบก็เลยให้ความสำคัญที่โครงสร้างมากกว่ากล้ามเนื้อ ถ้าโครงสร้างใหญ่จั่งซี้ค่ะ โครงสร้างใหญ่ไว้ก่อน เลี้ยงเขาดีๆ เพิ่มหัวอาหาร ให้หัวอาหารคุณภาพแหน่ เสริมแร่ธาตุ เสริมพรีมิกซ์จั่งซี้ค่ะ เสริมวิตามินแหน่เนาะค่ะ ให้อาหารที่มีโปรตีนในปริมาณที่สูงจั่งซี้ค่ะ งัวก็จะสามารถมีกล้ามเนื้อสูง กล้ามเนื้อสวยได้คือกันเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นโบก็เลยให้ความสำคัญที่เวลาตัดสินใจซื้อขายงัวก็เลยให้ความสำคัญที่สามประเด็นหนึ่งคือเรื่องของสีค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรื่องของสีกะ เอ่อ เรื่องของสีก็มีอิทธิพลต่อการซื้อขายงัวเนาะค่ะ ก็คืองัวสีแดง สองคือเรื่องของโครงสร้าง ถ้าโครงสร้างใหญ่ถึงงัวจะกล้ามเนื้อบ่สูงงัวจ่อยจั่งซี้ค่ะ เฮาเลี้ยงดีๆ เพิ่มอาหารโปรตีนสูงแหน่ เพิ่มพรีมิกซ์แหน่เนาะค่ะ แป๊บเดียวกล้ามเนื้อเขาก็มาเต็มค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะค่ะ ถ้าเนื้อกะ ถ้า ถ้าเกิดว่างัวมีกล้ามเนื้อสูงจั่งซี้ค่ะ อ่า การตัดสินใจซื้อก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะในปัจจุบันนี้ค่ะ อ่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ เอ่อ สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะ สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เนาะ อ่า ถือผิดประการใดก็ต้องขออภัยไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปของทางช่องรายการ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้โบเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ